เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนข้าวเหนียวมะม่วงเล่นละครเจ้าสาวของหมาบ้า กาลครั้งหนึ่งไม่นานหรอกในป่าใหญ่ มีต้นไม้สามสหายแผ่แขนง โยกตัวเต้นเล่นละครงานแสดง บนเวทีหลากสีแสงส่องเข้าไป หลังงานเลี้ยงมีปีศาจดักซุ่มอยู่ ตัดต้นไม้จนกุดทู่เอาไปขายสามต้นไม้โดนแบกหามไม่เข้าใจ ผิดอะไรยายใจร้ายแค่เต้นรำ ไอ้ปีศาจก็ขู่ว่ากูไม่ชอบ นี่ป่ากูเต้นฮิปฮอปกูไม่ขำ เสียดสีกูว่าตาบอดว่าหางดำ ไม่รู้หรือพวกคนถ้ำฆ่าทาสใคร มานี่เลยกูจะพ่นเลขกำกับ หนึ่งหนึ่งสองพ่นสีทับมัดกิ่งไม้ ต้นไม้น้อยดิ้นสุดแรงแต่ลืมไป มันตัดรากเดินไม่ไหวสุดกายา ไม้สองต้นเอาตัวไถไปช่วยเพื่อน ฟ้าครืนครืนเมฆดำเลื่อนเหนือหน้าผา เมฆโปรยน้ำแสนล้านหาเทลงมา เกิดน้ำป่าซัดกลืนไม้ให้ไหลไป พอรู้ตัวมาอยู่แดนต่างภาษา เมืองเวียดนามคนแปลกหน้ามาจากไหน เขายกไม้พักก่อนนะเอนพักกาย ต้นไม้น้อยผู้รอดตายสบายใจ ไม่นานนักออกดอกผลบนกิ่งก้าน เพิ่งรู้ตัวมีรสหวานกว่ารสไหน คนเวียดนามเลยเรียกนามตามรูปกาย พ่อสยามมะม่วงไทยในต่างแดน ต้นมะม่วงบอกห่วงแม่ที่แก่เฒ่า น้ำพัดมาไร้รากเหง้าไร้ขาแขน นอนนับดาวทุกๆคืนเป็นตัวแทน แสงความหวังจากเมืองแมนปลอบประโลม แต่ชะตาก็ถึงฆาตปีศาจจับ มีสายลับโลกพลิกกลับพายุโหม เอาอีกแล้วมันตามฆ่าล่าจู่โจม ฟันมะม่วงเสียงดังโครมฟาดลงดิน ยางสีแดงไหลจากกายกิ่งหลุดร่วง โดนบวงสรวงโอ้ชีวิตคิดทวิน มะม่วงน้อยโดนปีศาจอ้าปากกิน คิดถึงแม่ก่อนจะสิ้นลมหายใจ นรกแตกไอ้ปีศาจสั่งนักฆ่า ไอ้ชาติชั่วไอ้ชาติหมาไอ้ฉิบหาย โยนลงน้ำถ่วงด้วยปูนห้ามหายใจ มัดได้ดิบมะม่วงหายในสายธาร แม้ต้นหายแต่ผลน้อยลอยขึ้นฝั่ง เป็นต้นกล้าที่รากอย่างแผ่ไพศาล จากนี้ไปคนไม่ลืมเป็นตำนาน งานเต้นรำที่ประหารฆ่าคนโชว์ ส่วนปีศาจอาละวาดกัดไม่เลือก ใครอย่าเสือกมาเต้นรำมันโมโห ต้องหมอบกราบจูบฝ่าตีนเป็นควายโค ต้องหน้าโง่ต้องพอเพียงห้ามเจริญ คนเวียดนามสอนลูกหลานโชคดีนัก ไม่ต้องโดนสั่งให้รักให้สรรเสริญ มะม่วงน้อยแค่ร้องรำพอเพลิดเพลิน ปีศาจร้ายบอกส่วนเกินห้ามลุกยืน มีระบบอุปถัมภ์งานรับน้อง ใครเห็นต่างยิงสมองแถมข่มขืน ไม่มีหรอกเคยรับฟังต้องกล้ำกลืน ทาสปีศาจหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี เจ้ามะม่วงล่วงไปแล้วในลำน้ำ เหลือแต่ผลที่ทวงถามธรรมวิถี ยุติธรรมไม่มีหรอกเหล่าเด็กดี ลิงปกครองมันหวดตีกี่ล้านวัน ลองลิ้มรสซดความเศร้าของมะม่วง ที่โดนจับกิ่งใบร่วงไปสวรรค์ หนึ่งชีวิตที่ฝันใฝ่ไร้รางวัล กี่ชีวิตที่โดนฟันหั่นทำลาย เหลือแต่แม่ที่ประกาศออกตามหา งานวันเกิดถือเค้กมาลูกอยู่ไหน มะม่วงน้อยเจ้าลอยล่องอยู่หนใด ส่งเสียงบอกอย่าร้องไห้เจ้าคนดี โอ้ละหนอเจ้านกน้อยขมิ้นเหลือง ในคุกมืดไร้แสงเรืองสาดรังสี มืดสนิทเย็นเยือกร้อยราตรี แม่จะกล่อมให้ฝันดีผ่านดวงเดือน โอละเหเด็กของแม่เจ้าเด็กน้อย จากครรภ์แม่เด็กตัวจ้อยหาใครเหมือน พอเติบใหญ่กล้าฝันไกลฝันก็เลือน เพราะสะเทือนระบบร้ายในสังคม เกิดชาติหน้าหรือชาติไหนอย่าไกลแม่ อย่างงอแงอย่าโดนจับโดนกร้อนผม อย่าโดนขังอย่าซบหน้าทุกระทม อย่าเป็นทาสทุกทับถมก้มซบดิน หากจะผิดก็ให้ผิดที่โชคร้าย มาเกิดแดนปีศาจใหญ่มันใจหิน เกิดผิดที่ต้นไม้น้อยโดนกัดกิน กี่ชีวิตต้องสูญสิ้นไร้วิญญา กลอนตอนนี้อุทิศแด่ต้นมะม่วง กรรมหนอกรรมจงมาทวงพิพากษา ใครตัดเจ้าใครสั่งฆ่าเสียดวงตา ใครสั่งล่าให้เป็นบ้าในบั้นปลาย ให้ลูกมันประสาทแดกปัญญาอ่อน ให้เมียมันโดนไฟร้อนให้ฉิบหาย ให้แม่มันหัวฟาดพื้นคลานเหมือนควาย หากมันดีให้มันใหญ่ตายไม่เป็น ให้มันอยู่สามร้อยปีจนผมขาว ให้มันเมาเมียแสนคนยันลูกเหลน ให้มันเก่งขับเครื่องบินชนบิ๊กเบน ให้มันเด่นตายไม่เป็นเป็นแวมไพร์ เพราะว่าทาสมันอวยพรกันดีนะ ให้เจริญมอบความพักกราบถวาย กูเอาด้วยจงเจริญจงไม่ตาย พอใจไหมอวยเข้าไปเหล่าคนดี หากนรกมันมีจริงในชาติหน้า ให้เปิดตาอย่าละเว้นไอ้พวกผี ไฟโลกันโหมร้อยโยชน์เปิดพิธี ลากผู้ดีกลางคดีมันออกมา ตีกลองศาลให้สถานสะเทือนไหว โมงโมงโมงประชุมใหญ่ทุกชั้นฟ้า เรียกคนตายที่โดนฆ่าล้อมเข้ามา พิพากษาเปิดหนังหมากลางบัญชี เสียงกรีดร้องเสียงร้องไห้ในอดีตให้ร้องหวีดล้อมนักฆ่ามึงห้ามหนี มึงนั่งลงไอ้มารร้ายมาดผู้ดี กี่ร้อยศพคิดบัญชีโจทย์เข้ามา เพราะว่าโลกมนุษย์นั้นมันแค่ฉากโรงละครลิเกกากพวกหน้าหนา แม้แต่พระก็จับสึกพลิกตำรา วชิราโอสายฟ้าจงฟาดมึงหากบุญหนักสักเทียมเมฆเล็กฆ่าพี่เชิญเสด็จอเวจีลงหม้อนึ่งหากระยำผิดศีลห้าแค่ครึ่งหนึ่งเทวทัตผู้โดนขึงขอนัดเจอหากไม่ผิดจิตสะอาดไม่เคยฆ่าไม่สั่งการส่งนักล่ายามเหยื่อเผลอให้พุ่งตรงราวหงเหินนกละเมอไปเสวยไปนอนเพ้อข้างพระอินทร์หากไม่ผิดไม่ร้อนตัวชั่วไกลห่างฟังกลอนแล้วอย่าครวญครางปาก้อนหินอย่าร้อนรนทนพิษแผลเป็นอาจินบริสุทธิ์ฟังฟินฟินแค่ละคร หากว่าร้อนหรือว่าเดือดเลือดพุ่งพล่านมีชนักหรือนั่งสั่นยามโดนสอนแค่ฟังเสียงเรื่องโกหกเรื่องละคร อย่าเสือกวิ่งออกมาหอนนะคนดีเป็นคนดีมีศีลห้ามีศีลสิบไฟร้อนร้อนเรื่องจิบจิบเลียชวี เหมือนสีดาโดนนินทาหยามนารี ลุยแม่งเลยเพลิงขยี้แต่ไม่ตายการพิสูจน์คือคำสอนให้ย้อนคิดการลุยไฟหากไม่ผิดไม่คิดร้ายแม้พระรามตำหนิเมียบอกอับอายยังยอมรับผลสุดท้ายจบอย่างดี การตำหนิประเทศนี้ทำไม่ได้ ห้ามปรับปรุงบอกใส่ร้ายบอกปาขี้การวิจารณ์ก็ห้ามทำบอกกาลีห้ามล้ำเส้นคิดดีๆแล้วทำใจ ปันมะม่วงที่ยังห่ามยังไม่สุกจะไปบ่มจะไปปลูกก็ทำได้แต่รสชาติที่สุกเองหวานละไม หากไปเร่งแก๊สบ่มใส่ได้เหมือนกันประเทศนี้บ่มมะม่วงเกือบร้อยปี เน่าหลายรอบผิดวิธีนะทุกท่านกว่าจะสุกมองเพื่อนบ้านเขานั่งทานสนุกสนานแดกของหวานหลายเมนูประเทศกูอยากจะแดกน้ำดอกไม้รอรอรอโหวตเข้าไปนะพวกสู ช่อดอกไม้ต้นมะม่วงก็ร่วงพลูเพราะมีปืนมายกขู่ยิงประจำปืนและปืนล้อมมะม่วงห้ามออกดอกห้ามออกผลจนหัวงอกจนมืดค่ำรอสิบปีรอร้อยปีกำหนอกำปุ๋ยที่ใส่ท็อปบูทย่ำคอยซ้ำเติมจบไปก่อนกลอนส้นตีนกลอนกากกากหากใครรักฟังรู้เรื่องก็ส่งเสริมหากใครเกลียดก็ไปฟังท่านจุนเจิมฟังจุลินคนส่งเสริมบักปริน จบตอนข้าวเหนียวมะม่วงเล่นละครเจ้าสาวของหมาบ้า
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี